สาวงามพิจิตรน่าพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะกับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นู้นเรายังเพิ่งเจอกันช่วงขึ้น ปีใหม่กันเองนะคะแต่ว่าวันเวลาผ่านไปเร็วมากๆนะคะช่วงนี้อากาศหนาวยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรกันค่ะการคาดหมายลักษณะอากาศนะคะเขาบอกว่าในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงเป็นกำลังปานกลางแล้วนะคะลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้าแต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงค่ะซึ่งจะทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฟ้าคะนองบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ คำเตือนสำหรับเกษตรกรนะคะระยะนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะโดยในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะอุณหภูมิจะสูงขึ้นแต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นและมีหมอกในตอนเช้าค่ะเกษตรกรควรดูแลสุขภาพและให้ความอบอุ่นแก่ตนเองและสัตว์เลี้ยงอย่างเพียงพอนะคะเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยรวมทั้งการใช้รถใช้ถนนอันนี้สำคัญนะคะก็ ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังในการสัญจรนะคะ ขณะที่ขับรถผ่านบริเวณที่มีหมอกหนานะคะนอกจากนี้ก็ควรเฝ้าระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเช่นโรคใบไหม้ในมะเขือเทศโรคราน้ำค้างในพืชตระกูลแตงเป็นต้นค่ะ สำหรับบริเวณเทือกเขาและยอดดอยจะมีน้ำค้างแข็งได้ในบางพื้นที่นะคะเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดกับพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะขอขอบคุณด้วยนะคะ มาต่อกันที่ช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ วันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมารอพบคุณผู้ฟังอยู่แล้วนะคะ ไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะ
ขอบคุณน้องมุกพัชรินทร์สิรินะครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงคุยกันวันศุกร์ กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้อยู่กับผมสุรเดชคุ้มผักพิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชน หอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกแห่ง นะครับ ที่รับสัญญาณนี้ หรือเอาเทปนี้ไปเผยแพร่ออกอากาศในสถานีในพื้นที่นะครับ ให้พี่น้องประชาชน ได้รับฟังข่าวสารจากทางราชการนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องนะครับ เนื่องจากว่า กรมสรรพากรเนี่ย เขาเดินหน้านะครับ ต่อมาตรการภาษี Easy E-Receipt สองจุดศูนย์ เพื่อ กระตุ้นการบริโภคภายในประเทศนะครับ แล้วก็ ส่งเสริมเศรษฐกิจไทย ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคล สามารถนำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าแล้วก็บริการในประเทศเนี่ย ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด นะครับ ตามจำนวนเงินที่จ่ายจริง มันนำมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ เฉพาะที่ได้รับเอกสารยืนยันการใช้จ่ายในรูปแบบ ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-tax invoice นะครับ หรือใบรับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-receipt เท่านั้นนะครับ โดยนายปิ่นสายสุรสวดีเนี่ยครับ อธิบดีกรมสรรพากรก็ เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่านะครับว่ามาตรการภาษี Easy Receipt สองจุดศูนย์ เนี่ยครับเป็นการต่อยอดจากมาตรการเดิมที่ประสบความสำเร็จในปี หกเจ็ด ก็เป้าหมายก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน ก็รวมถึงการส่งเสริมการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นการก้าวสู่ ดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบภายใต้มาตรการนี้นะครับ ผู้เสียภาษีเนี่ยก็สามารถลดหย่อนภาษีจากค่าใช้จ่ายตามจำนวนที่จ่ายจริงได้สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ก็จะแยกออกเป็น นะครับ หนึ่งนะครับ ให้ผู้มีเงินได้หักลดค่าซื้อสินค้าหรือบริการ นะครับ ใน ราชอาณาจักรก็คือในประเทศไทยนะครับ จากผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็ได้รับใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือผู้ขายสินค้า หรือผู้ให้บริการนะครับที่ไม่เป็นผู้ประกอบการ จดทะเบียนมูลค่าเพิ่มนะฮะแล้วก็ได้รับใบรับในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-receipt นะครับ ก็สินค้าหรือค่าบริการที่จ่ายแก่ วิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคม ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับและสองนะครับในกรณีที่ ผู้มีเงินได้จ่ายค่าสินค้าหรือบริการตามข้อ ดังกล่าวไปแล้วเนี่ยเกิน สามหมื่น บาทให้หักลดหย่อนสำหรับค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการดังต่อไปนี้นะครับได้อีกตามจำนวนที่จ่ายจริงนะครับแต่ไม่เกิน สองหมื่น บาท นะครับก็มี เรื่องของค่าซื้อสินค้า โอท็อป ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้ลงทะเบียนกับ กรมพัฒนาชุมชนแล้วนะครับสินค้าหรือค่าบริการที่จ่ายให้แก่วิสาหกิจชุมชน ที่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนต่อ กรมส่งเสริมการเกษตรไม่ว่า วิสาหกิจชุมชนนั้นจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลครับได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สินค้าหรือค่าบริการที่จ่ายให้แก่ วิสาหกิจเพื่อสังคมที่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมต่อสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ ทั้งนี้นะครับการซื้อสินค้าหรือค่าบริการตาม ที่กล่าวไปเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อน สามหมื่น บาทตามข้อ ข้อหนึ่งได้เช่นกันนะครับโดย e-tax invoice แล้วก็ e-receipt ต้องระบุชื่อนามสกุลแล้วก็เลขประจำตัวเสียภาษีด้วยนะครับหรือว่า เลขประจำตัวประชาชนนะครับของผู้ซื้อสินค้าหรือบริการนะครับโดยเงื่อนไขมาตรการนี้ครับ ก็ต้องเป็นสินค้าแล้วก็บริการทุกประเภทที่ซื้อจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียน ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ กรณีไม่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับต้องเป็นการซื้อสินค้าหรือบริการ เช่นหนังสือ หนังสือพิมพ์นะนิตยสาร แล้วก็ค่าบริการหนังสือ ค่าหนังสือพิมพ์ นิตยสารที่อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ อีบุ๊กนั่นเองนะฮะแล้วก็ สินค้า โอท็อป ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้ลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนแล้วด้วยนะครับ แล้วก็สินค้าหรือค่าบริการที่จ่ายให้แก่วิสาหกิจชุมชน ที่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนต่อกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนนั้นจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลครับอันนี้ก็เป็น เป็นเออเป็นข้อ มาตรการของเขานะครับอันดับสุดท้ายคือสินค้าหรือค่าบริการที่จ่าย ให้แก่วิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคม ที่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ต่อสวสนะครับ อันนี้สินค้าบริการนี้ไม่รวมถึง สุราเบียร์และไวน์นะครับ ยาสูบด้วยนะ น้ำมัน ก๊าซนะครับแล้วก็ค่าบริการอัดประจุไฟฟ้า สำหรับเดินยานพาหนะก็คือ รถไฟฟ้าที่ไป ชาร์จไฟฟ้านี่ก็จะใช้ มาตรการนี้ไม่ได้นะ รถยนต์นะค่าซื้อรถยนต์ก็ไม่ได้นะ รถจักรยานยนต์ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์แล้วก็ค่าซื้อเรืออันนี้ก็จะไม่ได้นะฮะ แล้วก็ค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ ค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ไม่เข้าข่ายที่จะใช้มาตรการนี้ได้นะครับ แล้วก็ค่าประกันวินาศภัย ค่าบริการจัดเที่ยวที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะครับ ค่าบริการที่มีข้อตกลงการให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการสามารถใช้บริการดังกล่าวนอกเหนือจากระยะเวลาที่กำหนดอันนี้ก็จะไม่เข้าตามมาตรการของเขานะครับ แล้วก็ค่าบริการที่จ่ายเป็นค่าที่พักในโรงแรมให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม ค่าบริการที่จ่ายเป็นค่าที่พักโฮมสเตย์ไทย ให้แก่ผู้ประกอบการโฮมสเตย์ไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยจากกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็สุดท้ายคือค่าบริการที่จ่ายเป็นค่าที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมให้แก่ผู้ประกอบการสถานที่พักที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม ผู้มีเงินได้ที่ได้รับสิทธิตามมาตรการนี้ต้องไม่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคลด้วยนะครับ โดยระยะเวลาของโครงการนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับก็คือเมื่อวานนี้นะฮะถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ โดยกรมสรรพากร ก็ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมคือหากว่า e-tax invoice เนี่ย มีรายการครบถ้วนแม้จะมีการระบุชื่อหรือที่อยู่ผู้ซื้อสินค้าผิด อันนี้ก็สามารถนำมาใช้หักลดหย่อนได้ทั้งนี้นะครับควรตรวจสอบว่าเลขประจำตัวประชาชนนะครับของผู้ซื้อสินค้า หรือผู้รับบริการถูกต้องหรือไม่นะครับอันนี้เป็นประโยชน์ในการใช้ข้อมูลในในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีนะครับ ในกรณีมีสัญญานะครับใช้บริการระยะยาวนะครับ สัญญาเริ่มต้นก่อนวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยหรือสิ้นสุด หลังวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับโดยมีส่วนที่ชำระแล้วก็ใช้บริการระหว่าง สิบหก มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ไม่สามารถหักลดหย่อน ค่าบริการเฉพาะส่วนที่ใช้ในช่วงเวลาดังกล่าวได้นะครับเนื่องจากว่า เป็นค่าบริการสำหรับบริการที่มีข้อตกลง เริ่มก่อนวันที่ สิบหก มกราคม หรือสิ้นสุดหลังวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถตรวจสอบรายชื่อร้านค้านะครับ ที่ได้รับอนุมัติให้ออก e-tax invoice ได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาตรการนี้นะครับ นอกจากจะช่วยลดภาระภาษีนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย ยังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในภาพรวม โดยคาดว่าจะสามารถสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ มีผู้ประกอบการที่เข้าร่วมระบบ e-tax invoice แล้วนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าราย แล้วก็มีร้านค้ารวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนล้านรายเศษนะครับ ก็แบ่งเป็น e-tax invoice แล้วก็ e-receipt จำนวน หนึ่งแสน ล้านค้าเศษๆ สุดท้ายนะครับ ก็ขอเชิญชวนครับพี่น้องชาวพิจิตรนะครับ เที่ยวงานประจำปีที่สำคัญของจังหวัดพิจิตรนะครับ ในงานนมัสการหลวงพ่อเพชร แล้วก็สมโภชเมืองพิจิตรประจำปีนะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ณ วัดท่าหลวง พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรนะครับ ไฮไลท์สำคัญครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันแรกนะครับ ก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ เปิดงานในพระอุโบสถนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ ชมการแสดงนาฏลีลาบูชาหลวงพ่อเพชร แล้วก็ถวายพานบัวพุทธบูชานะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ ชมการแสดงแสงสีเสียง พิธีอัญเชิญหลวงพ่อเพชร วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ พิธีจุดประทีปมงคลบูชาหลวงพ่อเพชร แล้วก็ประทีปนาวาบูชาหลวงพ่อเพชร การแสดงประกอบแสงสีเสียง ความอลังการไหลเรือไฟนะครับ ตอนพญาชาละวันจอมราชันแห่งกุมพีนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมวันสุดท้ายนะครับ ก็ชมนะครับ พิธีจุดประทีปมงคลบูชาหลวงพ่อเพชร ประทีปนาวาบูชาหลวงพ่อเพชร ตอนพุทธบารมีแห่งองค์หลวงพ่อเพชร ตลอดจัดงานนะครับ ก็จะมีการแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้าโอท็อป ร่วมทำบุญบูชาไข่มงคล ตักไข่ชาละวันนะครับ แล้วชมการแสดงจากศิลปินชื่อดังทุกค่ำคืนนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ฟังครับในช่วงนี้เวลาของคุยกันวันศุกร์หมดลงแล้วนะครับ คงต้องมอบหน้าที่นี้ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิริกันต่อนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ วันศุกร์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมากๆนะคะ ถ้ายังไงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ที่งานนมัสการหลวงพ่อเพชรและสมโภชเมืองพิจิตรประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไฮไลท์ก็มีหลากหลายวันกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ช่วงของข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ค่ะ กับ พิธีมหามงคลนะคะ พระราชพิธีสมมงคล เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ ทางด้านของนางสาวธนิยาในพินิจ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนายธนิตภูมิถาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร หัวหน้าส่วนราชการ พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทางศาสนามหามงคล พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล และร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลนะคะ มีพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรีค่ะ เนื่องด้วยวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน เป็นวันสมมงคลนะคะ หรือเท่ากับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งนะคะ การบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการี เป็นราชประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบกันมาช้านานนะคะ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะทรงอนุสรณ์คำนึงถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชบุพการีในวาระต่างๆ เช่น ในวันที่ตรงกับการครองราชย์ มีทั้งโอกาสที่เวียนมาเป็นครั้งแรก มักเรียกว่าสมมงคล หมายถึงเสมอกันหรือสมภาคาบ้างนะคะ ถ้าเวียนมาเป็นครั้งที่สอง ก็เรียกว่าทวิภาคาบ้าง หรือทวีทาภิเษกบ้าง จะปรากฏแนวปฏิบัติเกี่ยวกับพระราชพิธีลักษณะนี้ตั้งแต่รัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าค่ะ พระราชกุศลที่บำเพ็ญถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการีของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ เนื่องในโอกาสวันดำรงสิริราชสมบัติเวียนมาพ้องกับวันสำคัญดังที่กล่าวมาแล้ว ยังมีพระราชประเพณีที่ทรงถือปฏิบัติในอีกหลายวาระ และอีกวาระหนึ่งที่สำคัญก็คือวันที่พระชนมพรรษาเวียนไปเสมอเท่ากัน และวันที่พระชนมพรรษามากกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ในรัชกาลที่ล่วงไปแล้วด้วยค่ะ ถือเป็นภาพลักษณ์แสดงวัฒนธรรมที่ดีงามของพระมหากษัตริย์ในชาติไทย ในการที่ทรงสร้างแบบอย่างความกตัญญูกตเวทิตา แสดงความเคารพรำลึกถึงบรรพชนปู่ย่าตายาย ที่ประกอบคุณงามความดีไว้แก่บ้านเมือง ให้ราษฎรได้ยึดถือเป็นแบบแผนนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์พระลานด้วยนะคะ ก็เป็นข้อมูลดีๆความรู้ใหม่ๆที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก็นำมาขยายความให้ฟังกันค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ กับวันครูที่ผ่านมาค่ะ จังหวัดพิจิตรก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิดครูจุดประกายความฝันผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทยค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลพิจิตรค่ะ ทางด้านของนางสาวธนิยาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้เป็นประธานในงานพิธีวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพื่อเป็นการประกอบพิธีรำลึกถึงพระคุณของบุรพาจารย์ การแสดงความเคารพสำนึกในบุญคุณของคุณครู รวมถึงส่งเสริมความสามัคคีระหว่างครูกับประชาชนด้วยนะคะ โดยในปีนี้ค่ะ กระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของครูไทยในการร่วมใจสร้างความเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการศึกษาให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ศิษย์เป็นผู้ฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำ โดยครูที่มีคุณภาพ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข พร้อมแนวคิดทำดีทำได้ทำทันที เพื่อให้ผู้เรียนในทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ครอบคลุมทั้งในมิติของโอกาส ความเท่าเทียม ความเสมอภาค ความปลอดภัย และการศึกษาที่มีคุณภาพสูงสุดด้วยนะคะ อีกหนึ่งวาระดีๆค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรทั้งสองท่านนะคะ ที่ ได้รับการแต่งตั้งแล้วก็เดินทางมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ค่ะ โดยเมื่อวันจันทร์นะคะ ทางด้านของนายกิติพลเวชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนายธนิตภูมิถาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ ทั้งสองท่านก็ได้มีโอกาสเข้ากราบสักการะหลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ศูนย์รวมใจของชาวพิจิตรอายุกว่า เก้าร้อย ปีนะคะ ที่พระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวงค่ะ จากนั้นก็ได้เข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะคะ จากนั้นก็เดินทางไปยังห้องมั่นคงที่สำนักงานคลังนะคะ สักการะพระแสงราชสัตราและพระพุทธนวราชบพิตรนะคะ จากนั้นก็ได้เดินทางไปที่ชั้นสี่ค่ะ เข้ากราบสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมกับเข้าปฏิบัติงานยังห้องทำงานที่ศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะคะ สำหรับนายกิติพลเวชกุลค่ะ ก่อนหน้านี้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เช่นเดียวกับนายธนิตภูมิถาวรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนสังกัดกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกันนะคะ จนกระทั่งมีคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับต้น และทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้เข้ารับตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร โดยเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมเป็นต้นมานะคะ หลายๆพื้นที่ต่อจากนี้ก็อาจจะได้มีโอกาสได้พบท่านรองผู้ว่านะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงของข่าวเด่นค่ะ พักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ ทางด้านของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประชุมคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ ครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตามปรากฏข่าวว่าจีนระงับการนำเข้าทุเรียนของไทย หลังตรวจพบการใช้สารเบสิกเยลโล่สองในทุเรียนนะคะ โดยกระทรวงเกษตรได้มีการเร่งหาแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคการค้าผักผลไม้ในไทยตามเทคที่ประชุมมีมติเพิ่มมาตรการตรวจเข้มข้นทุกตู้สินค้าที่มีการส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรวจสารแคดเมียม หนอนทุเรียน สารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในลำไย หากพบจะดำเนินการตามบทลงโทษ พร้อมวางมาตรการใหม่ภายใน สิบ วัน เพื่อยกระดับคุณภาพผักผลไม้ไทย และย้ำ Set Zero การใช้สารเคมีในโรงคัดบรรจุใหม่ทั้งหมด โดยกรมวิชาการเกษตรออกประกาศมาตรการควบคุมการปนเปื้อนสารห้ามใช้ในทุเรียนผลสดส่งออกไปสาธารณรัฐประชาชนจีน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มีผลบังคับใช้วันที่ สิบ มกราคมเป็นต้นมานะคะ เช่น หากจะใช้สารเคมีต้องใช้ทั้งชนิดและปริมาณที่ถูกต้อง ห้ามใช้สารต้องห้าม โดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรค่ะ จะเดินทางไปร่วมหารือกับ จี เอ ซี ซี ของจีนในวันที่ ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นการส่งออกของผักผลไม้ไทยในตลาดจีนนั่นเองค่ะ จริงๆการไม่ใช้สารเคมีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพโดยตรงนะคะ ถ้าเรากินแบบออร์แกนิกเนี่ยร่างกายก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ยังอยู่ที่เรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ เตือนภัยดื่มสุราแก้หนาวเสี่ยงไฮโปเทอร์เมีย อันตรายถึงชีวิตค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมอย่างที่เกี่ยวกับรายละเอียดของการคาดหมายลักษณะอากาศไปนะคะ ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวและหนาวจัดในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อุณหภูมิจะลดลงต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ แต่ประชาชนบางกลุ่มที่นิยมดื่มสุราเพื่อคลายความหนาวเย็นเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพและอาจเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ การดื่มสุราในระยะแรกนั้นนะคะ หลอดเลือดฝอยใต้ผิวหนังจะขยายตัว ทำให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นชั่วครู่ จากนั้นร่างกายจะเริ่มระบายความร้อนมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ อุณหภูมิร่างกายจะลดลง นำไปสู่ความเสี่ยงเกิดภาวะไฮโปเทอร์เมีย หรือภาวะที่ร่างกายมีอุณหภูมิต่ำเกิน ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่ออวัยวะในร่างกาย โดยเฉพาะหัวใจและสมองไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามปกติ ในรายที่ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก จะออกฤทธิ์กดประสาท เกิดอาการง่วง ซึม และอาจหลับท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ค่ะ แนะนำวิธีคลายหนาวนะคะ เตรียมร่างกายและดูแลสุขภาพให้มีความพร้อม สวมเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายและดื่มน้ำอุ่น เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นแทนการดื่มสุรานั่นเองค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เอ็น บี ที Connect ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสาร ทุกช่วงนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม สถานีด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายอปมช พี่ๆผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลย ที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันที่นี่ที่เดิมค่ะ กับพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณสรเดชคุ้มปากพิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ สำหรับวันนี้น้องมุกพัชรินทร์สิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ